ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก MottoCreator Channel นะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงเช่นเคยนะ ย้ำทุกครั้งเลยนะว่าผมดูด้วยความตั้งใจดูอย่างจริงจัง แล้วที่บอกว่าดูเพื่อความบันเทิงหมายความว่ายังไง หมายความว่าผมดูอย่างจริงจัง แต่ให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลาย อย่าเอาไปคิดมากนะครับนะ เพราะนี่คือการดูโดยรวมพลังงานรวมโดยกว้าง ไม่สามารถตรงกับทุกๆท่านได้ประมาณนี้นะครับผมถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำกับตัวคุณมากยิ่งขึ้นก็ทักทายกันมาดูส่วนตัวได้ที่ ไลน์ ไอ ดี motto เก้าห้า ที่ให้ไว้นี้นะครับ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาครับผม แล้วก็ขอฝากเพจ Facebook Motto มหาเมตตาของผมไว้นะครับ ไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์อะไรได้ตามสะดวกเลยนะครับ ในเพจ Facebook จะมีอัปเดตเรื่องราวต่างๆที่ไม่ได้ลงใน YouTube เป็นเรื่องทั่วๆไปเรื่องดูดวงอื่นๆ หรือว่าเรื่องวัตถุมงคลที่ผมจะนำมาเสนอตามวาระอันควรนะครับผมนะไปกดติดตามกดไลค์ไว้ได้เลยครับเพจมอตโตมหาเมตตานะครับผมในส่วนของการดูดวงนั้นผมก็จะเน้นไปที่การดูดวงแบบ Pick a card Pick a deck เลือกไพ่นะครับเลือกกองไพ่นะโดยจะมีองค์หลวงปู่ทวดเป็นองค์พระประธานเป็นศูนย์รวมจิตใจเพื่อให้ตั้งสมาธิอ่าทำใจให้สงบกันก่อนแล้วก็จะมีไพ่ให้เลือกสามกองนะกองที่หนึ่งสีเหลืองพระสมเด็จวัดระฆังกองที่สองสีม่วงหลวงพ่อทันใจและกองที่สามสีแดงหลวงพ่อรวยนะครับอยากให้เลือกเพียงกองเดียวเพื่อให้ได้คำตอบตรงใจที่สุดนะครับผมและวันนี้เราจะดูกันในหัวข้ออะไรนั้นก็ไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือคุณและเขาศีลเสมอกันไหมนี่มาดูกันคุณกองที่หนึ่งคุณได้ไพ่เด็กถือดาบ Page of Swords แล้วก็เด็กถือไม้เท้า Page of Wands อ้าวโหราชินีไม้เท้า Queen of Wands ตามหน้าไพ่กองนี้กับคำถามนี้ณเวลานี้นะครับไม่สามารถตรงทุกท่านนะ คุณและเขาศีลเสมอกันไหมบอกเลยว่าศีลเสมอกันมากเออเป็นการศีลเสมอกันแบบค่อนข้างมีนิสัยส่วนตัวที่คล้ายๆกันอืม จากภาพจากไพ่นะมีเด็กดาบเด็กถือดาบกับเด็กถือไม้เท้า คุณทั้งคู่ต่างมีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองแล้วก็มีความมีความเป็นเด็กๆอยู่ในตัวไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่เรียกว่าบางทีมีความแอบดื้อแล้วก็แอบมีทิฐิใส่กันนิดหน่อยคุณสองคนศีลเสมอกันมาก โชคชะตานำคุณให้มาพบกันไม่ว่าจะสาเหตุใดๆก็แล้วแต่แต่การพบกันของคุณครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับเออไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนก็แล้วแต่พลังงานไพ่กองนี้บอกว่าในความสัมพันธ์นี้เพศหญิงจะเป็นใหญ่อ่าหรือคนที่มีจริตเป็นผู้หญิงจะเป็นใหญ่นะเออประมาณนี้ความสัมพันธ์โดยรวมดูแล้วไม่เสียหายอะไรไม่มีไพ่เสียเกิดขึ้นเพียงแต่ว่า เด็กดาบนี่ก็มีความดื้ออยู่ในตัวมีความทิฐิอยู่ในตัวเด็กถือไม้เท้านี่ก็คล้ายๆดื้อเงียบเออหน้ามึน <laughs> ขออนุญาตใช้คำนี้ประมาณว่ารู้แหละแต่อาจจะไม่ทำหรืออาจจะแกล้งไม่ยอมเพื่อ งัดข้อกันชักเย่อกันคานอำนาจกันเองอะไรแบบเนี้ยเออเรียกว่าศีลเสมอกันใช้ได้เลยคู่นี้นะอืม ถ้าคุณอยากให้ความสัมพันธ์นี้ราบรื่นไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนก็แล้วแต่ไออารมณ์เด็กๆของคุณความเอาแต่ใจตัวเองอะไรพวกนี้หรือแม้แต่การไม่ยอมกันในเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบเนี้ยตัดออกไปได้ความสัมพันธ์คุณจะดีมากเลยนะคุณกองที่หนึ่งนะเออ ศีลเสมอกันชัดเจนเด็กถือดาบกับเด็กถือไม้เท้าเอ็นดูเอ็นดูจริงๆนะเรื่องอื่นไม่มีปัญหาดูจากพลังงานดีความสัมพันธ์ดีราชินีไม้เท้า บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่สามารถพัฒนาไปได้ไม่ว่าจะต้องการสถานะอะไรแต่อย่างที่บอกแหละว่าคนที่ฝ่ายหญิงอ่ะฝ่ายหญิงหรือคนที่จริตเป็นผู้หญิงจะเป็นผู้มีอำนาจในความสัมพันธ์นี้ยอมได้ก็ยอมกันไปเล็กๆน้อยๆคู่นี้คุณถือว่าศีลเสมอกันใช้ได้ไม่มีอะไรจะขยายความให้ยืดยาวไปกว่านี้ชัดเจนย้ำเรื่องเดียวเรื่องระวังเรื่องอารมณ์ทิฐินะความเอาแต่ใจตัวเองเหมือนเด็กๆความงองแงอะไรแบบนี้เออไม่ได้ว่านะขออนุญาตนะต้องใช้คำให้ตรงๆเพื่อให้ให้เห็นภาพนะอืมระวังอารมณ์แบบนี้อย่ามีทิฐิใส่กัน พยายามใช้เหตุผลแล้วก็อย่าทะเลาะกันเรื่องไม่เป็นเรื่องพวกนี้เอองอนจุกจิกอ่ะลดลงได้ก็ลดและความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนจะไปได้ดีนะครับคุณทั้งสองคนศีลเสมอกันใช้ได้เลยครับผมโอเคเดี๋ยวไปต่อกองที่สองกันเลยครับไปโอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สองกับการดูดวงไพ่ยิปซีวันนี้หัวข้อคุณและเขาศีลเสมอกันไหมอ่าคุณกองที่สองคุณได้ไพ่ The Empress อืม แล้วก็ The Emperor โอ้โห The Tower ชัดเจนคุณกองที่สองไม่ต้องอธิบายกันยืดยาวเลยพลังงานไพ่กองนี้กับคำถามนี้หัวข้อนี้วันนี้ณเวลานี้ไม่สามารถตรงทุกท่านนะครับ อ่าคุณกองที่สอง คุณและเขาที่คุณนึกถึงถามถึงมวยถูกคู่มากพลังงานสมพงษ์กันมากศีลเสมอกันสุดๆ Empress กับ Emperor ออกมาคู่กันขนาดนี้ไม่ต้องอธิบายอะไรกันยืดยาวไปกว่านี้อีกแล้วเรียกว่าสมน้ำสมเนื้อโปรไฟล์ดีสูสีแม้จะมีบางอย่างอาจจะมากน้อยกว่ากันบ้างแต่ข้อดีโดยรวมของคุณทั้งสองคนเรียกว่าสมน้ำสมเนื้อสูสีถ้าเป็นคู่รักก็เป็นคู่รักที่เหมือนกิ่งทองใบหยกอ่ะคู่ควรกันแล้วก็ถ้าเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรก็เรียกว่ารู้ทันกันรู้ใจกันเออถ้าเป็นสถานะอื่นใดๆก็แล้วแต่เรียกว่าคุณและเขาเข้ากันได้ดีมากๆไม่ว่าจะเป็นเพศใดก็แล้วแต่นะเออฝั่งชายฝั่งหญิงพลังงานคานอำนาจกันได้พอสมควรเรียกว่าสมน้ำสมเนื้อเออ Emperor กับ Empress ชัดเจนอยู่แล้วเกิดมาเป็นคู่กันด้วยซ้ำถ้าถามในแง่คู่รักก็คือเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากถ้าเป็นแค่คู่เพื่อนก็คือเพื่อนซี้เพื่อนสนิทเออสามารถไว้วางใจให้ทำเรื่องสำคัญแทนได้เลยแต่ว่ามีคำเตือนเล็กน้อยจาก Tower นะ ไอ้ความที่คุณมีอะไรคล้ายกันมากเกินไปมีความ สมบูรณ์แบบมีคุณสมบัติที่ใกล้เคียงกันมากเกินไปเรียกว่าต่างคนต่างมีดีก็ได้อาจจะทำให้คุณสามารถผิดใจกันได้แล้วไม่มีใครยอมใครก่อนเออประมาณนี้ฉันก็มีดีเธอก็มีดีเอ้ยแบบนี้ไงถึงบอกมวยถูกคู่ไงถึงจะเป็นความศีลเสมอกันมีความสมน้ำสมเนื้อมีความคู่ควรกันแต่อันตรายเล็กๆน้อยๆของ Emperor กับ Empress เนี่ยจะเป็นคู่ที่ไม่ค่อยยอมกันถ้ามีปัญหาเออเพราะต่างคนต่างคิดว่าฉันก็มีดีเธอก็มีดีต่างคนต่างมีดีเออ โอกาสที่จะผิดใจกันกระทันหันด้วยเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องอ่ามักจะเกิดขึ้นได้ง่ายเหมือนฟ้าผ่าลงกลางตึกเนี่ยเออเป็นเรื่องกระทันหันอยู่ดีๆอาจจะผิดใจกันขึ้นมาปุบปับด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องเป็นได้ครับนะซึ่งเป็นปัญหาจุกจิกอะไรทำนองเนี้ยเออยังไม่ต้องคิดถึงเรื่องใหญ่เอาแค่เรื่องเล็กๆเนี่ยคุณก็กระทบกระทั่งกันได้เพราะคุณก็ต่างมีดีไงฉันก็มีดีเธอก็มีดีจำคำนี้ไว้นะเออเวลามีปัญหาอะไรกันแม้จะเล็กน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่พยายามฉุกคิดให้ได้ว่าเราทั้งคู่มีข้อดีที่คู่ควรกันเป็นคนศีลเสมอกันประมาณนี้หนักนิดเบาหน่อยยอมกันบ้างเอออย่าถือทิฐิอย่าถือดีเกินไปเอาข้อดีมาแลกกันเอาข้อดีมาสนับสนุนส่งเสริมกันไม่ใช่เอาข้อดีมางัดกันนะจ๊ะโอเคประมาณนี้นะคุณกองที่สอง พลังงานดีมากแทบไม่ต้องเตือนอะไรยกเว้นเนี่ย Tower เนี่ย Tower มันจริงๆมันตีความไปในแง่ดีก็ได้ขึ้นอยู่กับบริบทและคำถามเออและไพ่แวดล้อมแต่กับหัวข้อนี้ก็ตีความได้อย่างเดียวว่าระวังการผิดใจกันในเรื่องไม่เป็นเรื่องและการไม่ยอมกันไม่ยอมลงให้กันเออไม่ขอโทษกันก่อนไม่ง้อกันก่อนอะไรแบบนี้ Empress ก็มีดี Emperor ก็มีดีต่างคนต่างมีดีเออเลยไม่ค่อยง้อกันถ้ามีปัญหาแต่ถ้าในสภาวะปกติอารมณ์ปกติคุณจะเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากไม่ว่าจะคบกันในสถานะอะไรคุณกองที่สองคุณและเขาศีลเสมอกันสุดๆไปเลยครับโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองสามกันเลยนะครับไปโอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สามกับการดูดวงไพ่ยิปซีวันนี้นะหัวข้อคุณและเขาศีลเสมอกันไหมอ่าคุณกองที่สามคุณได้ไพ่ The Devil ไม่ต้องกลัว Devil The Fool ค่อนข้างดีสามถ้วยก็มีความสุขดีแต่ต้องเตือนกันนิดหน่อยคุณกองที่สามคุณและเขาศีลเสมอกันไหมบอกตามหน้าไพ่กองนี้กับคำถามนี้ณเวลานี้เลยนะไม่สามารถตรงทุกคนนะบอกได้เลยว่าคุณกับเขาศีลเสมอกันมากค่อนข้างไปในทางเจ้าสำราญ The Fool กับ Devil เป็นตัวแทนของความเจ้าสำราญความเบิกบานและ Devil โยงไปถึงเรื่องอ่าพวกกามารมณ์ตัณหาความสนุกแบบลุ่มหลงมัวเมานิดๆได้ด้วยนะมากน้อยแล้วแต่บางท่านบุญวาสนาไม่เท่ากันและการปฏิบัติไม่เหมือนกันอย่าไปตีความ Devil ว่าร้ายมันจะร้ายก็ได้ถ้าใช้ผิดที่ผิดทางมันจะดีก็ได้ถ้าคุณชอบแนวนี้ถ้าคุณเป็นหนุ่มสาวเจ้าสำราญและมี Devil เนี่ยแปลว่าคุณจะสามารถใช้ชีวิตได้สนุกสุดเหวี่ยงในเส้นทางของคุณเลยโดยไม่มีใครขัดขวางและคุณกับเขาค่อนข้างมาในแนวทางเดียวกันเจ้าสำราญพอกันเออบางคนอาจจะติดเจ้าชู้ด้วยซ้ำตรงไม่ตรงลองดูถ้าไม่ตรงดูกองอื่นถ้าตรงดูต่อได้ว่าคุณเป็นแนวนี้หรือไม่แนวเจ้าสำราญเออรักความสนุกไม่ค่อยกังวลอะไรแล้วก็ไม่ค่อยคิดว่าจะเกิดปัญหาอะไรซึ่งไม่มีปัญหา มันจะยังไม่มีปัญหา และแนวโน้มคือความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยจะดำเนินไปด้วยความสุขดีราบรื่นนะสามถ้วยราบรื่น แต่สามถ้วยก็ตีความได้อีกอย่างว่า ถ้าสนุกลันลากันมากเกินไปเนี่ย มันมีความสุขก็จริงสามถ้วย แต่สามถ้วยเนี่ยถ้าโยงไปถึงคู่รัก คู่ที่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งเนี่ยต้องเตือนนิดนึงว่าระวังท้องได้ด้วยนะสามถ้วยเนี่ยจริงๆการมีลูกมีอะไรนับเป็นความยินดี แต่ถ้าเป็นสามถ้วยกับไอ้พวก Devil พวก The Fool พวกเนี้ยเออมันจะเป็นผลพลอยได้จากความรักสนุกอ่ะเออเตือนว่าระวังท้องป้องกันดีๆนะจ๊ะเออแต่นอกนั้นก็ไม่มีอะไร ถ้าคุณไม่ ไม่เที่ยวเล่นเกิน limit ไม่ลันลาเกินไปมีขอบเขตรู้จักว่าแค่ไหนพอประมาณเหนื่อยก็พักผ่อนนอนหลับอย่าไปขับรถอย่าไปเมาอะไรแบบเนี้ยคุณก็จะอยู่รอดปลอดภัยและมีความสุขสามถ้วยยืนยันชัดเจนนะแล้วก็ระวังท้องอย่างที่ว่าเมื่อกี้เออ รักสนุกก็ป้องกันดีๆ Devil กับ The Fool ชัดเจนว่าคุณกับเขาจะสุดเหวี่ยงกันมาก ถ้าเป็นคู่รักคู่สัมพันธ์คู่สวาทอะไรก็แล้วแต่ที่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งป้องกันดีๆแต่ถ้าเป็นเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวเฉยๆไม่ได้มีอะไรกัน อันนี้ก็ตัดเรื่องไอ้เมื่อกี้ไปได้เลยสบายใจไม่ต้องกลัวท้องเพราะว่าถ้าไม่ได้มีอะไรกันมันก็ไม่ท้องหรอกถูกไหมฮะเออ ประมาณนี้ นี่คือพลังงานรวมนะอย่างที่บอกเออ Devil กับ The Fool ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนก็แล้วแต่เพื่อนกินเพื่อนเที่ยวเพื่อนกันเฉยๆหรือคู่รักคู่สวัสดได้หมดนะครับผมความสัมพันธ์ไม่จำเป็นต้องลึกซึ้งหรือไม่ แต่ภาพรวมของ Devil The Fool บ่งบอกว่าคุณศีลเสมอกันสุดๆ และจะมีความสุขสุดๆ ร่วมกันไปเลยอ่าในขอบเขตที่เหมาะสมและยังควบคุมสติได้ย้ำนะ ถ้าสนุกแบบมึนเมาควบคุมสติไม่ได้ อันนั้นอันตรายเกินไปลดลดลงบ้าง เออ เดินทางไปไหนมาไหนขอให้มีสติอยู่เสมอ สนุกในขอบเขตลันลาให้เต็มที่ไม่ต้องกลัว The Fool การยืนลันลาอยู่ริมหน้าผาตามภาพนี้ แม้จะเสี่ยงแต่อาจจะขอลองหรือเปล่า เออ ประมาณนี้ เพราะชีวิตมีความหมายชีวิตมีอะไรให้ท้าทายให้ทำเยอะแยะ นี่คือความหมายของ The Fool อืม บวกกับ Devil เข้าไป ความสนุกสนานอ่าในตัณหาราคะกามารมณ์ได้หมดทำนองนี้ เรียกว่าเป็นความสุขทางโลกอย่างชัดเจน เออ ถ้าจะเอาทางธรรมมา เบรกนิดนึงก็ดีถ้าทำได้ แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณมาทางนี้คุณยังมีความสุขดี ยังไม่เกิดปัญหาอะไรทำไปเถอะ ชีวิตนี้เกิดมาแล้วถ้าไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนและไม่เดือดร้อนตัวเองทำให้เต็มที่ไปเลยเพราะมีความสุขแน่นอน ระวังผลกระทบดังกล่าวเท่านั้นเองนะครับ คุณกองที่สามโอเคครับ โอเคครับ ครบถ้วนนะวันนี้กับการดูดวงไพ่ยิปซีก็ย้ำเสมอว่าดูเพลินๆเป็นพลังงานรวม อย่าเอาไปจิตตก อย่าเอาไปคิดมากนะครับ ไพ่ดีก็อย่าประมาท ถ้าไพ่ออกมาไม่ดีก็ไม่ต้องกังวล ทุกอย่างอยู่ที่ดวงส่วนหนึ่งตัวเราส่วนหนึ่ง ทุกอย่างแก้ไขได้ เราดูดวงเพื่อเป็นคนเหนือดวง รู้ก่อนป้องกันได้ก่อนแก้ไขได้ก่อนนี่ประมาณนี้เลยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุน อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์และกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกคลิปนะครับ ผมลงคลิปทุกวันเลยนะ บางท่านบอกเอ้ยวันนี้ไม่ได้ดูไม่ได้ลงคลิปเหรอ ผมลงทุกวันเลยแสดงว่าระบบไม่ได้แจ้งเตือนกดกระดิ่งไว้นะครับ หรือจะกดเข้ามาที่ช่องเพื่อดูโดยตรงเลยก็ได้นะครับผมขอบคุณมากๆทุกการติดตามนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ